โอเค Google เปิดไฟในห้องนอน สวัสดีครับ และนี่ก็คือช่อง Paiya ช่องที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนมารู้จักกับแกดเจิตที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณอยากจะได้มันมาก่อนสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับนี่เลยโคมไฟ Xiaomi Smart Led Desk Lamp วัน เอส โคมไฟอัจฉริยะที่รองรับการเชื่อมต่อกับ Apple Home Google Assistant จะอัจฉริยะขนาดไหนเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวเราพาไปรู้จักกันครับ ก่อนที่เราจะไปทดลองใช้งานกัน เดี๋ยวเราพาไปดูดีไซน์แล้วก็สเปคของเจ้าโคมไฟตัวนี้กันก่อนดีกว่า Xiaomi Smart Led Desk Lamp วัน เอส นะครับ จะเป็นโคมไฟแบบตั้งโต๊ะ ตัวโคมไฟก็จะสูงประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตัวแขนเนี่ยที่พับได้ก็จะกางออกมาก็จะกว้างประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร เช่นเดียวกัน ตัววัสดุของโคมไฟนะครับ ก็จะทำจากพลาสติกประเภท พี ซี ผสม เอ บี เอส ซึ่งเป็นพลาสติกคุณภาพสูงที่นิยมใช้งานในการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว แต่ถึงจะบอกเป็นพลาสติกนะครับ ตรงข้อพับเนี่ยก็จะเป็นโลหะทำให้มีความทนทานสูง ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเราใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการเปราะแตกหักแตกร้าว มาดูตรงฐานกันบ้าง ก็จะมีปุ่มสำหรับควบคุมเพียงปุ่มเดียว แต่ว่าปุ่มนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นปุ่มเดียวครองพิภพเลย กดทีเดียวใช้ได้ทุกอย่างควบคุมได้ทุกส่วน แหล่งกำเนิดแสงก็จะใช้หลอดไฟ LED นะครับ ซึ่งเป็นหลอดคุณภาพสูง มีค่า Color Rendering Index เนี่ยอยู่ที่ อาร์ เอ เก้าสิบ ซึ่งเป็นคุณภาพที่ใกล้เคียงกับแสงตามธรรมชาติ ส่วนความสว่างก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ลูเมน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เรายังสามารถปรับอุณหภูมิของแสงได้ด้วย โดยโคมไฟรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับได้ตั้งแต่ สองพันหกร้อย เค ถึง ห้าพัน เค เลยทีเดียว การที่เป็นหลอด LED เนี่ยก็จะมีข้อดีอีกอย่างคือใครที่เคยใช้โคมไฟแบบปกติก็จะรู้ว่าหลอดแบบไส้หรือหลอดแบบตะเกียบนั้นมีความร้อนสูง แต่หลอด LED เนี่ยจะไม่มีความร้อนเลย เราสามารถเอามือจับไปที่หลอดก็จะพบว่าเย็นสบาย โคมไฟตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ จะใช้พลังงานจากอะแดปเตอร์โดยตรง สายอะแดปเตอร์ก็จะมีความยาวพอสมควร ด้านท้ายของฐานโคมไฟก็จะมีช่องสำหรับเสียบสายอะแดปเตอร์ เสียบปุ๊บก็พร้อมใช้งานในทันทีอย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นว่าโคมไฟรุ่นนี้เนี่ยเป็นโคมไฟอัจฉริยะ ในการใช้งานมันเนี่ยเราจึงสามารถใช้งานได้สองแบบ แบบแรกก็คือใช้งานแบบ stand alone ส่วนแบบที่สองก็คือใช้งานแบบ smart ร่วมกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เดี๋ยวเราไปใช้งานกันแบบ stand alone ให้ดูกันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร การใช้งานโคมไฟรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะว่ามันก็มีให้เราอยู่แค่ปุ่มเดียว โดยกดทีเดียวก็จะเป็นการเปิด กดซ้ำก็จะเป็นการปิด การหมุนไปทางซ้ายก็จะเป็นการลดแสง ส่วนหมุนไปทางขวาก็จะเป็นการเพิ่มแสงสว่างนะครับ และถ้าเรากดปุ่มลงไปแล้วก็หมุน ก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิของแสง หมุนซ้ายก็จะอุ่นขึ้น หมุนขวาก็จะเย็นลง โหมดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโหมดโฟกัส เราสามารถเปิดใช้งานได้ด้วยการกดสองครั้งติดกันอย่างรวดเร็ว แบบนี้ โดยโหมดโฟกัสเนี่ย พอเรากดปุ๊บมันจะหรี่แสงเป็นจังหวะ เพื่อบอกว่าเข้าสู่โหมดโฟกัสแล้ว โคมไฟตัวนี้สามารถปรับองศาของแสงได้ด้วยนะครับ โดยสามารถพับอย่างนี้ สามารถพับและกางออกได้สูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ในกรณีที่เรารู้สึกว่ามันสว่างไป อย่างเช่นใช้เป็นโคมไฟหัวเตียงเนี่ย เราสามารถพับแขนปิดลงไปจนสุดได้เลยก็ได้ ซึ่งถึงเราจะพับสุดแล้วเนี่ย ด้วยความที่ขาของโคมไฟมันเป็นสีขาว แล้วก็มีความสะท้อนแสงอยู่ ตัวโคมไฟก็ยังจะเปล่งแสงออกมาให้สว่างได้พอดี เหมาะสำหรับผู้ที่กลัวความมืดและชอบเปิดโคมไฟเวลานอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานโคมไฟรุ่นนี้ร่วมกับแอปพลิเคชันกันดีกว่า ก็จะรองรับทั้ง Apple Home Google Home และก็ Mi Home เลย โดยการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนั้นจะสามารถทำให้เราตั้งค่าโคมไฟได้อย่างละเอียด จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานผ่าน Apple Home ก่อนแล้วกัน ใน Apple Home เนี่ย เมื่อเราเพิ่มเข้ามาแล้วเราจะกดเข้ามา กดเปิดปิดไฟได้ แบบนี้นะครับ นี่แสงสว่างไปหน่อย แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแสงได้เลยจากในตรงนี้ แต่ว่าถ้าอยากใช้งานแบบละเอียดจริงๆเนี่ย ก็ควรใช้กับแอป Mi Home มากกว่า ในแอป Mi Home ก็จะมี preset ไว้ให้เรียบร้อยเลย เข้ามานี้จะเป็นแบบ custom ใน custom เนี่ย หน้าจอเราสามารถ ถ้าขึ้นลงก็จะเป็นการปรับความสว่าง แต่ถ้าปรับซ้ายขวาก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิแสงนะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่เขาตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันแรกก็จะเป็น reading mode reading mode เนี่ย ก็เป็นโหมดสำหรับอ่านหนังสือ ซึ่งแสงก็จะออกโทนขาวหน่อย ส่วนถ้าเป็น พี ซี mode ก็จะเป็นแบบแสงอุณหภูมิอุ่นๆนะครับ นั่นจะช่วยในการตัดแสง blue light ที่ออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ อันนี้เป็น favorite favorite จริงๆก็เป็นเหมือนลูกเล่นที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็อย่างตรงนี้ reading ใช่ไหม ก็จะมีโหมด night reading เพิ่มขึ้นมา ความแตกต่างก็คือใน reading เนี่ย ก็จะเป็นแสงขาวเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะเบาลงนิดนึง แล้วก็มีโหมด concentrate ซึ่งเขาเชื่อว่าแสงนี้จะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะครับ จริงไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้ เป็น Flash Notification นะครับ ก็จำลองการแจ้งเตือนของแฟลชนะครับ เหมือนเวลา เหมือนเราโดนยิงแฟลชอ่ะ ก็จะเป็นแสงสีขาวกระพริบนิดนึง ต่อมามาดู Candle Flicker ครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดจำลองแสงเทียน สังเกตว่าจะเป็นแสงอุ่นๆ แล้วก็มีความแกว่งของแสงหน่อยๆนึง ก็จำลองเหมือนเปลวไฟนั่นเอง แล้วก็ถ้าเราใช้ในแอป Mi Home เนี่ย ไอโคมไฟตัวนี้เราสามารถทำงานร่วมกับระบบ Automation ได้ด้วยนะครับ อย่างอันนี้ผมเลือกให้ทุกวันเวลาสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย ให้โคมไฟมันเปิด แต่เราสามารถตั้งค่าอย่างอื่นได้ด้วยนะ เช่น ให้มันหรี่แสง ลดแสง แล้วก็ ต่อมาผมก็ ตั้งอีกงานหนึ่งขึ้นมา ทุกวันเวลาตีสาม ให้ปิดไฟ เพราะผมถือว่าผมหลับละ เออ อันนี้คือผมตั้งให้กลางคืนไฟมันเปิดอัตโนมัติก่อนนอน แล้วผมหลับไปแล้วไฟก็ปิด ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งาน โคมไฟตัวนี้กับแอปพลิเคชัน โอเค เมื่อกี้เราก็ใช้งานกับแอปพลิเคชันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานแบบ Internet of Things กันดู ใครที่มีพวก Smart Speaker อะไรอย่างเงี้ย มีเซตระบบ Apple Home Google Home เอาไว้ ก็จะสามารถเพิ่มโคมไฟตัวนี้เนี่ยเข้าไปในระบบได้ด้วยนะครับ อันนี้คือผมเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองสั่งงานด้วยเสียงให้ดู อ่า เดี๋ยวผมจะลองสั่งผ่าน Google Assistant ก่อนนะครับ โอเค Google ปิด DeskLamp อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ โอเค Google เปิด DeskLamp อืม เราไม่ได้สามารถสั่งแค่เปิดปิดไฟเท่านั้นนะ เราสามารถ ควบคุมความสว่างของโคมไฟได้ด้วย อ่า อย่างเช่น อันนี้ผมรู้สึกว่าไฟมันสว่างไปใช่ไหม ผมก็จะบอกว่า โอเค Google ลดแสง DeskLamp เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดละ ผมลองเพิ่มแสงดูนะครับ โอเค Google เพิ่มแสง DeskLamp เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการสั่งงานผ่าน Google Assistant เมื่อกี้ใช้ Google Assistant ไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาลองสั่งผ่าน Siri บ้างนะกันนะครับ สวัสดี Siri ปิดไฟใน Bedroom
โอเค มิจิ DeskLamp หนึ่ง เอส สอง ปิดให้แล้ว
อ่า ลองเปิดดู สวัสดี Siri เปิดไฟใน Bedroom
โอเค มิจิ DeskLamp หนึ่ง เอส สอง เปิดให้แล้ว
ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยสำหรับคนขี้เกียจอย่างผมเนี่ย นี่เป็นฟีเจอร์ที่เด็ดจริงๆ และทั้งหมดที่เราว่ามานั้นก็คือความสามารถของเจ้าโคมไฟตัวนี้ Xiaomi Smart Led Desk Lamp วัน เอส นะครับ เห็นเก่งขนาดนี้ แต่จริงๆค่าตัวของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถหาโค้ดลดราคามาได้หรือเปล่า หากอยากได้แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางร้านค้าออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมีแกดเจิตอะไรมาป้ายยากันอีก หากไม่อยากพลาดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปชุบ โอเค Google ปิดไฟในห้องนอน